อ่ะกัด จิ้มกัด จิ้มกัด
มันจะกินกุ้ง
ให้กับปู
ดูดิทุกคน เจออะไรก็ไม่รู้ มาแล้วเราก็ใส่ข้าวกันเลยนะ ใส่ข้าวเสร็จแล้วก็ผัด
นี่จะไปเล่นถังอ่ะ เดี๋ยวตั้งต้นเนี่ย
ขอให้เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ5906ขอนแก่นขยับรถของท่านในเวลานี้ค่ะ เจ้าของรถยนต์ทะเบียนบใบไม้หอหีบ
ว่าลงมาเขาไม่ส่งมาขอถังขยะมา
5906 ขอนแก่น ขยับรถของท่านในเวลานี้ค่ะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ ให้เจ้าของรถยนต์ทะเบียนบใบไม้หอหีบ
กว่าต้มยำจะมากูจะอิ่มไหมเนี่ย
5906 ขอนแก่นขยับรถของท่านในเวลานี้ค่ะ
มาอีกครับ
ต้อง เขาก็ตามคิวดีว่า
เนี่ย
ดูนี่ดูนี่ดิ ตรงนี้จะเป็นน้ำ
ลองโทรไหม
ไม่เอาป่ะไม่โทร
เนาะ
ตรงนี้จะเป็นไอติม ขึ้นบ้าน
คุณเอาน้ำจิ้มแค่ใส่ในจานตักเอาใส่น้ำยากะทิ
อะไร
น้ำจิ้ม
ทำไม
พริก
ทำไม
ใส่น้ำยากะทิ อืมทานหน้าแล้วไม่ต้อง กลับมาไง
ตอนไหนก็ขึ้นหนี มาไม่ตังอยากกินข้าวผัดทะเล
เอาถ้วยมาใส่มาเลย
ไม่ใช่บอกให้มันเช็ดมือก่อนทั้งคู่แล้วขึ้นมานั่งกินก่อน
อ่ะ เช็ดมือ มาพี่จิมเช็ดมือไปนั่งฝั่งนู้นคนนึงอ่ะ
เอาเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยค่ะ
สะบัด สะบัดกับตัวเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปทะเลสะบัดกับปีกนะแต่ตังมากิน เอาพี่จิมไม่ตักเองเลย พี่จิมตักเองเลย
น้องตัง
พี่จิมตักเองเลย
มากินเดี๋ยวไม่มีแรงลงทะเลนะ
พี่จิมเอาช้อนตักเองแบ่งถ้วยมาตักเองเลยอ่ะเอาน้ำปลามาให้มา
เร็วเดี๋ยวมาพาไปลงทะเลเร็วสะบัดเร็วสะบัดลุกขึ้นเออ
เอายิ้มขออันนี้ได้ไหม
ให้เขายืมกันนะ
เอาถ้วยมาไหม
ดึงโต๊ะเข้ามาเหมือนนี่ดิดึงโต๊ะเข้ามา ลุกขึ้นแล้วก็ลากมัน
ช่วยเดี๋ยวมาทำให้ อ่ะตักข้าวผัดก่อนเอาถ้วยตัก ตบขา
อ่ะ
นั่ง ให้มาใบหนึ่ง
โอ้ย
ให้มาใบหนึ่งเขาจะใส่ต้ม ตักข้าวผัดมาให้ถ้วยหนึ่ง
มานี่นะ
ตักข้าวผัดให้หน่อยมึงก็เอาใหม่แล้วมึงก็ตักเองว่าเธอให้แล้วเออ
โอเค โอเค
เอาข้าวผัด
ไอ้ยี่มึงก็สั่งต้มจืดแบบนั้นมาอีกหม้อมดิ
นี่หาข้าวภูเขาให้หนูหน่อย
อันนี้ให้เขาออกไปยี่มึงสั่งต้มจืด
ฮะ
เมื่อกี้ข้าวภูเขาให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเขามาก่อนค่อยสั่ง
มึงสั่งต้มจืด
ต้องดูก่อนว่าเท่าไหร่
ก็เอาเมนูมาดูต้มจืดแบบวันนั้นอ่ะ
อืม
กี้ข้าวภูเขาให้หนูหน่อย
ให้เด็กมันซด
อะไรนะ
ทำไม่เป็นครับ
ทำอะไรอ่ะ
ข้าวภูเขา
ทำภูเขาพี่ติ๊มให้น้องยืมเล่นภูเขาได้ไหม
ไปห้องน้ำไหวอ่ะ
ได้
ฮะอ่ะไปเล่นภูเขาพี่ติมเลยพี่ติมให้ยืมเล่น
ห้ามระวังแผ่นดินไหวนะ
ไกลมาก
ให้น้องทำไปก่อนเดี๋ยวก่อได้ไหม ให้น่ะไป มันซื้อคู่ถูกไงซื้อมาเป็นคู่
ซื้อมาทีเดียวทำไม ใช่ป่ะ
เอาน้องตังก็เล่นนี่น่ะเ
ฉันไปเมื่อเช้าก็หยิบลอตเตอรี่ให้ชุด
น่า ยิ้มให้เล่นนี่
เขาบอกเอารางวัลไปเลย
ขาบอกให้ไปซื้อไก่ย่างได้กันลอตเตอรี่
นี่แล้วดูเขาหยิบให้เนี่ย
ปล่อยใจไปเถอะ
ไหนว่า
ปล่อยใจไป
0000เลยมั้ง
ไม่ใช่
จีมาถ้วยมาใบนึงดิ
ทะเบียนรถมอไซค์เป๊ะเลยดูเนี่ยไอ้วะ
ถ้วยมามีสองใบ
อย่ามา ดูลอตเตอรี่เขาหยิบให้เดียวแต่ในนี้มีอยู่สองตัว
อ่ะก็เลขทะเบียนมอไซค์เลยนะ
เออ
ไอ้ตีนบอกเอาถ้วยมาใบนึง
เนี่ยของเรา 3223นี่ป่ะเป๊ะเลย
นู้นน่ะมีเยอะแยะส่งมาให้มา อะไร
แซ่บไหม
ทำอะไรเนี่ย ปูกินเข้าไปเนี่ยเนื้อปู
ไอ้ตังไม่มากินข้าวก่อนล่ะ
แซ่บไหม
ห่วงเล่น
แซ่บไหม
แม่มันนะเดี๋ยวกินเสร็จเป่าไม่ออก
เอาถ้วยเล็กมาดิ ใส่ข้าว
อันนั้นไม่เปิดนะเอา
ของหนู
ใส่
เอาอะไรจะเอาอะไร
ไม่เอานี่ใส่ไว้ดิ
นี่น้ำแข็ง
ตีมาถ้วยส่งมาให้วา
อ่ะไม่เอาใส่ไว้ไง
ต้อง ไม่ใช่ต้องตัดหนูมัดมาแน่นเกิน
หยิบถ้วยมาให้วา
อะไรทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช้น้ำแข็งเลยเหรอเนี่ย
ก็มีน้ำแข็งมันอยู่ในแก้วยังไม่ได้กิน ทำดีๆเดี๋ยวฝาหนูแตก
ตีมึงสั่งต้มจืดมาเนี่ย รสมึงออกเองเลยเนี่ยอันนั้น อันนี้ไม่ได้จ่ายตังค์
อันนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
บอกว่าคนจ่ายตังค์ไม่อยู่ไปเข้าห้องน้ำ
รู้แต่รู้จ่ายไปห้องน้ำ
<laughs> หนูสาดว่าแล้วฟอร์มดีตัวเยี่ยว
โอ้มัดซะ จะเดินไม่ไหวแล้ว
ไปแบบนี้แหละ
เอาไม่มีช้อนเชิงกินหน่อย จะ ซิ่งไปแล้วนะ
<laughs> ซิ่งไป
เอามาเอาช้อนไหมตา
นี่ไงช้อนนี่ไง
ละลายกินจะปวดท้องเหรอ
อะไร
มันปรุงยังไงไหม
ต้มอ่ะ
มันเหมือนตรงโน้นเนาะ